นี้นี่ผมมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่า แทนจะมาล่าเจ้ากระพงนกยูงกันหรือปลาพีค็อกแบสนั่นเอง ผมรู้สึกว่ากระพงนกยูงเป็นปลาที่ อ่าเดินเข้าไป อันนี้ ก็ ยังไม่มีวี่แววนะครับผม อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับ พีค็อกตัวแรก สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Tarlartan Channel กันนะครับ ก็ในทริปนี้นี่ผมมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่า เป้าหมายหลักๆของวันนี้เลยแทนจะมาล่าเจ้ากระพงนกยูงกันหรือปลาพีค็อกแบสนั่นเอง ก็เป็นปลา alien species เนาะที่อยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้ว ก็ไม่หมดสักทีนะครับผมนาๆที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผม Tarlartan ด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้เป็นหมายธรรมชาติเนาะไม่รู้ว่าจะได้ตัวกลับบ้านไปไหมก็ค่อนข้างมือใหม่ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามดูคลิปนี้กันด้วยนะ ว่าจะโดนไหมเจ้ากระพงนกยูงนั่นเอง โอเคครับ ก็มาถึงช่วงเตรียมอุปกรณ์เนาะแนะนำคร่าวๆแล้วกันถือว่ายังมือใหม่อยู่เนาะแล้ววันนี้มาคนเดียวด้วย คันที่ผมใช้จะเป็นคัน ยู แอล นะครับผมก็เบาๆพกง่ายๆ เบรอ่อนๆส่วนสาย พี อี ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ พี อี ศูนย์จุดแปด เลยนะ ก็ lead ถ้าจำไม่ผิดผมว่า ยี่สิบ ปอนด์เป็นการมาตกคนเดียว เหงาๆแล้วก็ หมายธรรมชาติด้วย แล้วก็เป็นปลาประเภทแบบ ปลาล่าเหยื่อนะปลาล่าเนื้ออะไรอย่างงี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถือว่าเติบโตขึ้นไปอีกขั้นกับวงการตกปลานะสำหรับรอกที่ใช้ผมก็ใช้เป็นเบอร์ เอ่อสัก สองพันห้าร้อย นะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นขนาดเล็กที่สุดที่ผมมีละ โอเคก็สำหรับเหยื่อที่จะลองมาใช้กันแทนก็จะลองเป็น ปลายางเนาะก็ได้คำแนะนำจากน้าๆมาที่เขาตก ปลากระพงนกยูงหรือเจ้าพีค็อกเนี่ยที่นี่ จะใช้เป็น ปลายางตัวนี้กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันไม่แกะกล่องเลย นี่ ปึ๊บ นะเดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้กัน โอเคครับ ก็มานั่งพูดคุยหลังจากที่วิเคราะห์หมายช่วงเช้ากันไปแล้วเนาะ คร่าวๆเนี่ยแทนมาถึงที่นี่ประมาณ เจ็ดโมงเช้า อากาศค่อนข้างเย็นนะครับผมเลยไม่รู้ว่าปลามันอาจจะไม่ชอบอากาศเย็นหรือเปล่า ทีนี้ตอนนี้ก็ลองเดินตีเลาะๆก็มีตัวมาโฉบบ้างนะครับผม ผมรู้สึกว่ากระพงนกยูงเป็นปลาที่ เหมือนว่ายมาโฉบฟึบอ่าแล้วก็ไป อันนี้ ก็เห็นอยู่แวบหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบก็เลยมานั่งพักดู หมายหลักๆแล้วก็จะใช้เป็นปลายางเนาะเท่าที่ตีดูก็จะเป็นปลายางที่มันค่อนข้างสนใจนะครับผมแล้วก็แนะนำยังไงดีคือเหมือนแบบน้าๆที่มาตกที่นี่เนาะก็คิดว่ามันต้องตีล้อๆขอบแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นนะผมแต่แดดนี่แรงมากแนะนำว่าแว่นตากับผ้าบัฟนี่ติดมาก็ดีโซนที่มีนักท่องเที่ยวอ่าพลุกพล่านอะไรก็พยายามเลี่ยงๆที่จะไปตกหน่อยพยายามสังเกตอ่าผมมาช่วงเช้านี้ก็ยังมีน้าๆที่มานั่งชิงหลิวมั่งมาตีหน้าดินมั่งแหละ ก็หมายก็จะอยู่บริเวณไม่ห่างจากตรงนั้นมากลองสังเกตดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพักหาอะไรทานแล้วก็เดี๋ยวจะไปตกปลากันต่อละ
โอเคครับผมก็ขณะนี้เวลาประมาณ เที่ยง แล้วนะครับ ร้อนมากๆ เรายังไม่ได้ตัวเลยกับครึ่งเช้านี้เนาะผมก็พยายามแบบเดินเปลี่ยนหมายสังเกตจุดที่ปลาขึ้นก็แล้ว ก็ ยังไม่มีวี่แววนะครับผมแต่มี มีจุดที่ปลาขึ้นแน่นอนผมว่าผมเห็นตัวละ แต่เอาขึ้นมาไม่ได้จริงๆยังไม่โดนปลาแบสนะครับผมก็เป็นที่รู้จักกันดีของชาวเชียงใหม่แล้วเมื่อกี้ผมเดินตกอยู่ก็มีน้องๆนาๆแวะเข้ามาทักทายนะแบบ <laughs> นะนะปลาแบสหรือปลาแบสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามบอกหมายให้เนาะว่าเอ้ยไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ก็เดินตามไปดูก็ <laughs> เงียบนะครับทำน้าๆหลายคนที่มาช่วงเช้าวันนี้เนาะก็ก็ก็ยังเงียบอยู่เจอน้องคนหนึ่งมาตั้งแต่แบบเจ็ดโมงผมก็วันนี้ตกชิงริวยังไม่ได้ตัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ challenge อยู่เหมือนกันโอเค เดี๋ยวเราไปดูครึ่งบ่ายกันนะครับวันนี้ยังไม่กลับนะยังไม่กลับ
ตกเลยหนึ่งสองสาม จับสายจับสาย ยกครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเอาขึ้นข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
โอเค
โอ้ ถูกต้องไหมเข้าแบบถูกต้องไหม อ่า
ถูกแล้ว
เกี่ยวปาก สำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับ พีค็อกตัวแรก เมื่อกี้แบบตื่นเต้นมากๆตอนไม่ตั้งใจตีนี่โดนนะครับก็เป็นปลาที่สวยมากๆเลยถือว่ามาถึงเชียงใหม่แล้วก็มีเคล็ดลับอยู่นิดหน่อยเนาะก็ได้ได้มาแล้วถือว่าไซส์กำลังสวยเลยดีใจมากถือว่าเป็น trophy ของผมแล้วสำหรับการมาเชียงใหม่ครั้งนี้เนาะเป็นปลากระพงนกยูงเป็น alien species ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยกลับไปทำอาหารกันนะครับผมเดี๋ยวผมโทรบอกเพื่อนให้เตรียมครัวไว้ก่อนเราไปต่อไม่หยุดแค่นี้แน่นอนตอนนี้โดนประมาณบ่ายโมงแล้วมาตั้งแต่เจ็ดโมงครับโอเคไป โอ้ อุ้ยโดนแล้ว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 โอ้โดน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 แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ริมนี้ริมนี้ริมริมซ้ายริมซ้าย พีคอกพีคอกพีคอก
ระวังคันด้านซ้ายผมนะ
ช็อตเมื่อกี้นะครับวางกล้องเอาไว้ก็กินเลยเดี๋ยวได้ไม่ได้ดูช็อตที่ กำลังตกได้ fish on พอดีเนาะแต่ก็ถือว่า ตัวที่สองสำหรับวันนี้นะครับเชียงใหม่ ตัวนี้ลายไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วย กำลังสวยเลย โอ้โห มีสองตัวแล้ววันนี้ได้สองแต้มได้สองแต้มได้สองแต้มแล้วดูดูโอ้โห เขาเหมือนปลากระพงเลยนะเวลากินเขาก็โดด ลีดนี่เป็นรอยเลยคิดว่าสนุกไม่แพ้ปลากระพงแน่นอนสำหรับใครที่มาเชียงใหม่เนาะ ก็ยังมีอะไรให้ตกมีอะไรให้เล่นอยู่ห้วยตึงเฒ่านะครับผมพีค็อกแบส ก็สำหรับการมาเชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับผมไม่พ้นเจ้าบ้านนะครับคุณการนะครับผมที่เจอกันที่ทริปเกาะปูนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
เป็นเพื่อนซีของผมที่อยู่เชียงใหม่นะครับ based on เชียงใหม่มาส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็จะลองตกดูด้วยนะครับคุณการมาล่า peacock bass นะครับผมโอเคไป
ครับ
ไปจะได้ไหม
ระวังหัวนะ
โอ้ใส่เสื้อมานี่คือพร้อมเลยพร้อมพร้อมตกปลาแน่นอน
ใช่แล้ว
หมุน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  หมุนเลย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  โอเคครับก็ จบกันไปกับทริปนี้เนาะตกปลาแบสก็มาถึงห้วยตึงเฒ่านี่ก็ไม่พลาดเลยวันนี้จัดไป สองตัว กระพงนกยูงนะครับผมก็เอามาส่งหน่อยนี่ ปลาที่สวยมากแล้วก็สู้สนุกเหมือนปลากระพงเลยเนาะสำหรับนะนะที่มีสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะจะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้ได้มากที่สุดแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผม Tarlartan ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนกันต่อก็ฝากติดตามดูกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ต้องกลับแล้วเนาะเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่ ก็สนุกดี อากาศดีครับ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้สักตัว
<laughs> ก็ผมว่าไม่ง่ายตกปลาแบนไม่ง่ายเนาะคิดว่า ยากยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าเท่าที่ถามหลายๆคนก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนนะครับก็ต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ช่วงโอกาสที่มันเหมาะสมถึงจะได้เนาะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยก็ฝากคุณการไว้หน่อยนะครับผมก็แวะมาหามาดูแลผมก็ส่งข้าวส่งน้ำให้เราไม่ได้การนี่ก็แย่เลยห้วยตึงเฒ่าห้วยตึงเฒ่าเนาะค่าเข้ายี่สิบบาทค่าตกปลายี่สิบบาทตกได้ทั้งวันได้เท่าไหร่เอากลับไปเลยโอเคไป
ใช่ ใช่